สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง SaranromcoinChannel นะครับนี่นะครับซ้ำๆนะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคำพูดเดิมๆนะครับแต่ก็ มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ SaranromCoinChannel นะครับรับซื้อเหรียญนี่นะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับแล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี ก็คือ saranrom แปดแปดแปด นะครับก็คลิปนี้นะครับมีพัสดุส่งมาขายนะครับจากคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับก็เคยส่งมาขายถ้าจำไม่ผิดครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนที่ยังพบเจออยู่ในชีวิตประจำวันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหรียญหมุนเวียนพวกนี้ มันขายได้จริงไหมนะครับแล้วก็ เจอจริงๆหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ดูกันเลยนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับ อ่าอันนี้ไม่ไม่ขอปิดชื่อไว้นะครับเพราะว่า <laughs> มันมันมันเดี๋ยวจะ สืบเนื่องจากกฎหมายอะไรใหม่ที่ว่าคุ้มครองอะไรข้อมูลอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับก็ มาดูที่เหรียญกันดีกว่านะครับ นี่ก็มีรายการเหรียญ อ่าตัวนี้ก็น่าจะเป็น เอาราคานะครับแล้วก็ตัวนี้ ก็มีเหรียญอะไรบ้าง สองบาทปีห้าศูนย์สิบเหรียญสองบาทปีห้าหนึ่งสามสิบสอง สิบบาทปีสี่สี่ สี่สี่สี่สิบหกเหรียญสี่สามห้าสิบเหรียญนะครับแล้วก็ <coughs> มีเนื้อเกินสิบสาม สิบบาทวาระ หนึ่งบาทเอียงห้าบาทปีสี่หกนะครับ ก็ ตัวหลักๆก็มีเหรียญห้าปีสี่หก หนึ่งเหรียญนะครับส่วนตัวอื่นๆก็เป็นพวกย่อยๆนะครับเหมือนพวกเนี้ยนะครับ ก็จะมีได้มาแต่สี่สามสี่สี่นะครับพวก สี่หนึ่ง สี่สองอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีมานะครับก็ก่อนหน้านี้ก็มีมาบ้างนะครับแต่ว่า ช่วงนี้จะมีแต่เนี่ยมีมีตัวหลักมาให้ผมหนึ่งตัวนะครับก็คือเหรียญห้าปีสี่หกนะครับ แล้วก็มาตัวตัวนี้จะเยอะนะครับ เนี่ยเกือบร้อยเหรียญเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังรับซื้อได้ก็ก็ซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าอยากจะได้ตัวหลักๆติดมาบ้างเยอะๆนะครับเช่นเหรียญสิบปีสี่หนึ่งเหรียญ ห้าปีสี่หกอะไรแบบนี้นะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับหมดแล้วนะครับ ก็ เหมือนที่ให้ดูรายการนะครับก็เหรียญตัวหลักๆนะครับก็ มีเหรียญห้าปีสี่หก หนึ่งเหรียญนะครับ แต่ปกติที่ส่งมานะครับจะมีเกือบทุกพศนะครับเหรียญสิบปีสี่หนึ่งเหรียญอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เนี่ยจะได้พวกนี้มาเยอะ อ่า นี่เหรียญเหรียญห้าปีสี่สามนะครับ เอ้ยเหรียญสิบเหรียญสิบปีสี่สาม สี่สี่นะครับ สี่สี่ เดี๋ยวแกะดูเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เหรียญ <coughs> สองบาทนะครับปีห้าศูนย์ตัวนี้ก็ซื้ออยู่นะครับ แล้วก็ เนื้อเกินมีเรือนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะ ชำรุดสักหน่อยนะครับเหมือนตัวเนี้ย ผมซื้อมาผมก็ขายได้ราคาไม่สูงนะครับเพราะว่ามันมันมันไม่ใช่ตัวหลักๆนะครับ อ่าหลายๆท่านถ้าท่านจะส่งเหรียญตัวนี้มา คัดให้ผมสักนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าเหมือนกับ ส่งมาให้ผมหมดเลยอะไรแบบเนี้ยเนี่ยก็เนื้อเกินนะครับแต่ว่า คัดสภาพให้ผมหน่อยนะครับเหมือนกับ ถ้าจะส่งมานะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็ เหมือนกับชำรุดนะครับเดี๋ยวแยกไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวดูมันผ่านๆนะครับตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวหลักๆนะครับที่รับซื้อนะครับแต่ก็ มี มีอีกท่านหนึ่งนะครับพี่อีกท่านหนึ่งเขาก็ส่งมาเยอะนะครับ อ่าเป็นคลิปก่อนหน้านี้ที่ส่งเหรียญเรือมาเป็นเป็นแบบ เป็นห้าสิบเหรียญเลยอะนะครับแล้วก็ มีเหรียญสิบปีสี่หนึ่งมาให้ผมด้วยนะครับมีเหรียญห้า คือจะมีแบบครบทุกรายการนะครับ อ่าตัวนี้ก็ปีสี่สี่ นะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับว่ามีอะไรอีกนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ห้าปีสี่หกนะครับ หนึ่งเหรียญนะครับตัวหลักๆนะครับนี่คือตัวหลักที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ ตัวนี้เป็นเอียง นะครับถ้าขวางอ่ะมันจะจะได้ราคากว่านะครับ นี่เป็นเอียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญวาระนะครับวาระธรรมดานะครับ นี่นะครับสองเหรียญ นะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญอ่า เป็นปัญจภาคีนะครับ ชุดหนึ่งมันจะมีห้าเหรียญนะครับ นี่นะครับแต่นี้มีสาม นี่ครับนี่ปัญจภาคีนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นเหรียญอ่า ปีสี่สี่นะครับ คงไม่ต้องแกะนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญซ้ำกันเยอะนะครับ ปีสี่สี่ก็ สี่สิบหกเหรียญนะครับ ปีสี่สี่ สี่สิบหกเหรียญ แล้วก็ปีอ่า ปีสี่สาม ปีสี่สามก็ห้าสิบเหรียญนะครับ อ่าเดี๋ยวแกะสองบาทให้ดูนะครับ ว่าผมซื้อปีอะไรนะครับ อ่าอันนี้ก็ปีสี่สาม นะครับ ปีสี่สามที่พี่เขาส่งมาก็ห้าสิบเหรียญ เดี๋ยวผมค่อยไปนับเองนะครับ อ่าตัวนี้ไม่ได้แกะที เดี๋ยวแกะแกะดูกันนะครับว่าสองบาทรับซื้อปีอะไรนะครับ <coughs> วันนี้ผมก็แกะหลายกล่องนะครับ <laughs> วันนี้บันทึกคลิปนะครับ ตรงกับวันที่อ่าสาม สามมิถุนายนสองห้าหกห้านะครับ ก็เป็นวันหยุดราชการนะครับ ก็วันนี้แกะหลายหลายกล่องเลยนะครับ ตัวนี้รับซื้อสองบาทนะครับ เดี๋ยวชี้แจงเลย สีเงินรับซื้อปีห้าศูนย์ เหรียญละหกบาท สีทองรับซื้อปีห้าหนึ่งนะครับ เหรียญละ เหรียญละสี่บาทนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ส่วนใหญ่ผมจะรับซื้อขวางกับตรงนะครับ แต่ตัวนี้มันมันจะเป็นเอียง นะครับ ก็ราคารับซื้อเริ่มต้นที่ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าขวางอ่ะขวางซื้อแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเอียงเอียงผมจะรอดูกระแสก่อนนะครับ ว่าผมซื้อมาแล้วจะขายได้ไหม บางทีผมเสนอราคาไปแล้วแบบ ราคามันไม่สูงนะครับ เหรียญมันบางทีมันก็หายาก แล้วเสนอราคาเหรียญไม่สูง เพื่อนๆก็จะรู้สึกแบบ เออเหรียญมันหายากทำไมให้ราคาเท่านี้นะครับ ผมก็เลยแบบ จะรับซื้อแบบขวางกับตรงมากกว่านะครับ ถ้าเอียงแบบนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้รับซื้อนะครับ แต่ก็คืออันนี้ก็หลายๆรายการนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ช่วยๆซื้อกันไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูตัวหลักๆนะครับ ตัวนี้ที่ผมเน้นรับซื้อนะครับ ก็คือเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ ดูที่ปีพศนะครับ ตัวนี้ก็บล็อกธรรมดานะครับ ตัวนี้รับซื้ออยู่เหรียญละสี่ร้อยนะครับ ราคาที่รับซื้อ สามร้อยถึงห้าร้อย แต่ส่วนใหญ่ผมจะซื้ออยู่สี่ร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าส่งแต่สี่หกมาเหรียญเดียวก็ สภาพประมาณเนี้ยก็ซื้อสี่ร้อย ช่วยค่าส่งสามสิบนะครับ ส่งเหรียญมาถึงผมผมส่งเหรียญมาถึงผม ผมก็โอนให้สี่ร้อยสามสิบบาทนะครับ ก็ช่วยค่าจัดส่งนะครับ ผมขายออกเหรียญละห้าร้อยบาท นี่นะครับ ถ้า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 ผมขายนะครับ ไปดูรายการที่ผมขายได้นะครับ ทางช่องอ่าช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ผมจะ ลงขายในช่องนั้นนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า ก็เป็นเหรียญที่ยังพบเจออยู่ แล้วก็สามารถ เก็บสะสมหรือว่าส่งมาขายได้นะครับ รอเวลาเหมือนกับ ถ้าใครมีทุนนะก็เก็บรอเวลาได้เหมือนตัวนี้ก็ ก็ติดอันดับ หนึ่งในสิบเหรียญผลิตน้อยนะครับไม่ถึงสิบล้านเหรียญ ปีสี่สามแล้วก็ปีสี่สี่นะครับแต่ว่าที่ หายากขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็นปีสามหนึ่งปีสี่หนึ่ง แล้วก็ปีสี่สอง สามสี่ ห้าสามพวกนั้นนะครับก็ก็จะหายากขึ้นมาอีกนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับมารีวิวให้ดูนะครับว่าเหรียญที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันก็ยังมีโอกาสพบเจออยู่แล้วก็ขายได้จริงๆนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็คเหรียญที่มันเป็นแบบก้อนพวกนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะโอนเงินให้กับพี่ท่านนี้นะครับที่ส่งเหรียญมาขายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสั้นๆไม่สั้นละประมาณเกือบสิบนาทีแล้วแต่ว่าเรื่องราวของเหรียญที่แบบซื้อขายได้จริงๆนะครับแล้วก็ รับซื้ออยู่รายการพวกเนี้ยผมยังรับซื้ออยู่นะครับก็เดี๋ยวรอดูกระแสนะครับว่าตัวไหนถ้ามันเยอะเกินไปนะครับก็ผมไปต่อไม่ได้ผมก็อาจจะหยุดรับซื้อนะครับตัวไหนที่ ยังรับซื้อได้อยู่ก็ก็รับซื้อตลอดรับซื้อไม่อั้นนะครับยังตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศอะไรนะครับก็ยังรับซื้อปกตินะครับก็รอดู สถานการณ์นะครับเพราะว่า มันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ในวันข้างหน้านะครับ กับการ รับซื้อเหรียญตัวนี้นะครับ เหมือนตัวเนี้ยก็รู้สึกจะเพลาๆลงนะครับจะแบบกระแสแต่ก็คือผมก็ยังพอขายได้ผมก็ยังซื้ออยู่ตัวนี้นะครับเหรียญ สองบาทปีห้าหนึ่งบางช่องเขาก็ไม่รับซื้อนะครับ แต่บางช่องเขาก็ซื้อเหมือนกัน นะครับอ้าว ตัวนี้มีปนมา <laughs> มีปนปีสี่แปดมาหนึ่งเหรียญนะครับ ก็ก็ก็เดี๋ยวค่อยแจ้งไปนะครับ นี่นะครับ ก็เหมือนเหรียญอ่ะส่งมาก็ต้องตรวจเช็คนะครับเหมือนตัวนี้นะครับก็ ผิดพลาดกันได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็คือเดี๋ยวผมก็ต้องแจ้งไปนะครับ ปีสี่แปดยังไม่ได้รับซื้อนะครับรับซื้อแค่ปีห้าศูนย์นะครับ นี่นะครับก็ <laughs> ปนมานะครับ ปนมาออกอากาศเลยนะครับตัวนี้ หนึ่งเหรียญไม่เป็นไรนะครับเล็กๆน้อยๆคือเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับกับกับกับอ่าเหรียญบางทีก็มีปะปนกันมาบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเหรียญมันเยอะก็มีแบบ ตาลายดูพลาดกันบ้างอันนี้คือเรื่องปกตินะครับคือผมไม่ซีเรียสจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปเช็คเหรียญแล้วก็โอนเงินให้กับพี่เขานะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากช่องไว้ด้วย Saranromcoinchannel รับซื้อเหรียญนะครับถ้ามีเหรียญตรงตามที่ทางช่องรับซื้อผมก็ยินดีรับซื้อแน่นอนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ